สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น สอง ตัวมา หนึ่ง ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัล สี่เจ็ดสามเก้าสี่ ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข เก้า มาทำงานข้างล่างนะคะ ส่วนจับคู่นั้นไม่มีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลักสิบบนบวกด้วยเลขห้านะคะ หลักสิบบนได้แก่เลขเจ็ดค่ะ และบวกด้วยเลขห้าตามสูตร เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับ สิบสอง นั่นเองค่ะ เราจะเอาเลขสองตัวสุดท้ายมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่ง จากนั้นนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนั่นก็คือเลขสามนั่นเองค่ะสองกับสามในวันนี้มาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่านะคะ และแอดมินจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ได้แก่เลขแทนแทนแทนชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีกหนึ่งชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ สองตัวมาหนึ่งตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ